เอาละครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้เลยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการอู้วา Channel นะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม Gta V นะครับผมนะก็ Gta V วันนี้ก็มานะครับผมนะก็เป็นวันนี้ก็จะมีเอ่อจะเอารถเอ่อไม่อะไรอะไรผมพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> อ่านะครับผมก็วันนี้ก็จะมีรถเอ่อเชฟโรเลตเป็นเชฟโรเลตโคโดราโดปี สองพันสิบสี่แล้วครับท่านผู้ชมโอเคเนี่ยมันจะเป็นเอ่ออะไรนะ เชฟโรเลตโคโดราโดเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยดูเชฟโรเลตก็เป็นโคโดราโด แอล ที อ่าประมาณนี้ สองจุดแปด อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคก็คันนี้มันมีไอ้กระบะแต่งซิ่งเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่กระบะแต่งซิ่งดิไอ้เหล็กแต่งซิ่งเออเหล็กแต่งซิ่งตรงนี้แล้วก็ข้างหลังนี้นะฮะมันจะแบบมาให้เลยนะมันจะแบบแบบแบบยังไงล่ะแต่ผมไม่รู้นะว่าของแต่งข้างในอ่าของแต่งสำหรับคันเนี่ยมันจะมีอะไรเยอะหรือเปล่านะคือผมลงมาผมยังไม่ได้แบบไปลองแต่งเลยนะคันนี้คือลงมาเฉยๆ <laughs> เออลงมาเพื่อจะแบบแบบพร้อมพร้อมเอามาเล่นอะไรเงี้ยเอออ่ะดูแต่ว่าคันนี้ล้อคันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะ อืมเราเปลี่ยนล้อดีไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะลองดูนะแล้วก็มีป้ายเป็นสติกเกอร์ติดด้วยนะนี่โคโดโคโดราโดนะเออโคตรเท่เลยฮะ แล้วก็โลโก้ของมันเนี่ยเป็นสีดำนะท่านผู้ชมอ่าโลโก้เป็นสีดำเนาะคันนี้ผมว่าคันนี้มันไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะแต่ผมก็แบบจะหยิบมารีวิวแบบเผื่อแบบ มีคนแบบยังไงล่ะเผื่อท่านผู้ชมหลายๆคนได้แบบชอบพวกรถแนวกระบะแต่งซิ่งอะไรเงี้ยผมก็จะหยิบมาให้เลยก็ว่าได้นะฮะแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าวะเนี่ย มันเป็นครึมๆยังไงก็ไม่รู้ดิเออโอเคช่างมันนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะว่ารถมันเป็นยังไงภายภายในเป็นยังไงนะฮะเออคือคันนี้มันจะดีหน่อยนะท่านผู้ชมคือมันจะมีเบาะให้เราด้วยนะ เนี่ยคือเบาะนั่งเนี่ยมันจะมีให้อยู่แต่ว่าข้างหลังไม่มีให้นะ เออรถเอ่อเชฟโรเลตคลิปที่แล้วอ่ะคือมันไม่มีเบาะเลยมีแต่เบาะหลังหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดหรือว่าหรือว่าไม่มีนี่แหละก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อ่ะ พอเราเข้ามาข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะเนี่ยมันจะมีเข็มวัดอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้สี่ห้าอันอยู่ข้างหน้านะแล้วก็เข็มตรงนี้เข็มวัดตรงนี้ด้วยนะโอเคแล้วก็เข็มไมล์ขึ้นหมดนะท่านผู้ชมนะเข็มไมล์เข็มไมล์ขึ้นหมดเลยเนี่ยนี่เข็มไมล์ทำงานหมดเลยนะฮะอ่าสำหรับคันนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้ โอเคก่อนที่เราจะออกไปมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูฮะก็คือตัวเครื่องกันเลยดีกว่าตัวเครื่องมันนะว่าตัวเครื่องมันเป็นยังไงว่ามีตัวเครื่องมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเอ่อว่าแต่อยู่ตรงไหนวะเอ้าเข้าผิดอันนี้หว่าอ่ามันต้องตัวนี้แล้วก็ดอแล้วก็อทั้งหมดนะฮะเอ้ย เอาเยอะดูดูดูฮะดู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  ดูดูเครื่องคันนี้ดูเครื่องคันนี้ ดูดิดูดิดูดิ เออเอา ดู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  เอ้ยมาเป็นประมาณนี้เลยฮะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิโคตรเท่ฮะนี่ ดู ดูดูเห็นไหม เอ้ยเอาเยอะ เนี่ยประมาณนี้เลยข้างหลังก็เปิดได้นะฮะเนี่ยแต่เหมือนมันเป็นเหล็กเหมือนจะเป็นเหล็กเก่าแล้วนะดูทรงแล้วแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นเหล็กเก่าละหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ อ่านี่ ดูประมาณนี้เลยฮะอู้ถือว่าทำได้ออกมาโอเคอยู่นะก็ถือว่าไม่แย่นะแบบนี้เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยก็ว่าได้นะอ่าโอเคป่ะเราดูเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไปขี่ดูนะฮะว่าแต่มันสามารถลงทางไหนได้บ้าง งั้นผมมาทางเก่าดีกว่าทางที่ผมมาเนาะ <laughs> เออลงให้มันลงลงให้มันเหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาบ้างฮะ <laughs> เอออ่ะสำหรับคันตัวนี้ที่ผมลองขี่ดูแล้วเนี่ยคือก็ มันก็เหมือนจะเร็วกว่า ISUZU ไม่ใช่ ISUZU สิเออมันก็เร็วมันเหมือนมันจะเร็วกว่าตัวเชฟคลิปที่แล้วอยู่นะท่านผู้ชมคือมันมันมันจะมีความมันจะมีความความที่ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าอยู่นะสำหรับคันนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปที่ร้านแต่งกันเลยดีกว่าเนาะร้านแต่งร้านไหนที่มันใกล้ๆวะ ร้านไหนร้านไหนร้านไหนเอาเป็นร้านข้างบนนี้ดีกว่าผมขี้เกียจอ้อมไปข้างล่างเอาเป็นร้านนี้แล้วกันเนาะระยะทางประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลก็ได้ฮะประมาณหนึ่งกิโลอ่าประมาณหนึ่งกิโล อ่าแล้วอีกอย่างรถคันนี้เหมือนล้อมันจะเป็นเป็นเป็นการยืดออกมาด้วยนะ ดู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 ตรงล้อฮะเนี่ยเหมือนมันจะเป็นการแบบยืดออกมาด้วยเป็นอะไรที่เท่เหมือนกันนะคันนี้ อ่า สุดสุดสุดยอดได้ใช้ได้อยู่ฮะอู้แต่ทำไมวันนี้รถมันเยอะจังวะ ชิบหายเอ้ยรถเยอะมากเลย หรือว่าผมลงเกม config หรอวะ รถเยอะจริงนะเยอะมากชิบหายปกติมันมันไม่เยอะขนาดนี้ละหรือหรือว่าหรือว่าหรือว่าปกติเราไม่เราเราไม่น่าจะได้แบบมาลองอยู่ในเมืองเนาะมันเลยแบบเห็นรถไม่ค่อยเยอะแต่พอเข้ามาในเมืองชิบหายเออรถรถเยอะชิบหายเลย โอเคร้านแต่งรถก็อยู่ข้างหน้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มาถึงแล้วโอเครถรถแบบซี่ออกไปฮะไปมา เราจะเข้าไปดูนะว่าสามารถแต่งได้หรือเปล่านะฮะถ้าแต่งไม่ได้นี่ชิบหายเลยนะอ่าสามารถเข้าได้ฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูของแต่งมานะว่าอ้าวชิบหายชนเดี๋ยวเราจะมาดูของแต่งมานะว่ามันจะเยอะหรือเปล่านะครับผมโอเคมามันจะมีอยู่ประมาณกี่ชิ้นกันนะ สิบเจ็ดชิ้นเฮ้ยมันก็เยอะกว่า เชฟโรเลตคลิปที่แล้วอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่ของแต่งเยอะมาแค่อันเดียวฮะ <laughs> แต่อย่างน้อยมันแต่แต่แต่มันก็เยอะอยู่นะเออ ใส่ engine เข้าไปฮะเต็มที่ฮะโอเคพวกนี้ก็ใส่ไปให้หมดเลยฮะติ๊กอย่างเดียวจังหวะนี้เฮ้ยมีการเปิดระบายอากาศให้แบบตัวเครื่องด้วยเอ้ยสวยนะ แล้วถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมันจะไม่เข้าหรอวะ <laughs> ไม่รู้นะมันน่าจะไม่เข้าหรอกฮะเออมันเข้าอยู่แล้วแหละแต่มันก็เกมเนาะอย่าไปถือซามันมากฮะเฮ้ยแต่ครั้งนี้มันมีไฟใต้ท้องรถว่ะ เอ้ยเอาว่ะงั้นเป็นสีน้ำเงินเลยละกัน อ่าแล้วก็ส่วนนี้เป็นป้ายทะเบียนนะฮะโอเคเอา โอเคอันนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นสีสีเลยแหละไม่ต้องหน้าหรอกฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสีนะฮะว่าสีคันไหนที่มันเข้ากับคันนี้นะฮะ เฮ้ยสีม่วงเหรอ เออสีม่วงก็ไม่สักเท่าไหร่นะ อ่าโอเคสีเหลืองเราได้ทำการรีวิวไปแล้วนะสีเหลืองรถคันนี้ เอ่อเอาสีอะไรดีเฮ้ยผมว่าสีเทามันก็โอเคอยู่นะเนี่ยสีเทามันก็ออกแบบเป็นโทนดำ dark dark อะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะอ่ะเอาเป็นสีนี้เลยแล้วกันเนาะไม่ไม่ต้องพูดมากฮะ <laughs> เออโอเคอันนี้ก็เป็นคล้ายๆสปอยเลอร์นะนี่ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะใส่เข้าไปฮะโอเคก็นี้ก็เป็นอะไรเนี่ยน่าจะโหลดต่ำใช่ไหมโหลดต่ำจริงๆด้วยฮะ แล้วในส่วนนี้คืออะไรใส่เข้าไปยังไม่รู้เทอร์โบใส่เข้าไปฮะอันนี้ล้อ ล้อเราจะเปลี่ยนดีไหม เออผมว่าเปลี่ยนก็ดีนะมันก็เท่เหมือนกันนะล้อแบบเนี้ย เออนี่ไงไงล้อน่าจะเป็นล้อเดิมมันหรือเปล่าเนี่ยหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเคไม่เป็นไรฮะแล้วก็จะใส่เป็นสีดำตรงนี้สีดำนะฮะโอเคใส่กันยางแตกแล้วก็ ใส่ตามให้หมดเลยฮะควันเป็นสีดำ โอเคแล้วก็ window อุ้ย window เหมือนรถคันนี้มันไม่ bug ว่ะท่านผู้ชม คือแบบได้หลายคันมันจะ bug นะโอเคงั้นเราจะปิดทึบเลยดีกว่าเนาะอ่ะโอเคมันจะมีประมาณนี้ อ่าหวังว่าถ้าออกมาอย่า bug แล้วกันนะ <laughs> โอเคนี่ประมาณนี้ฮะแต่งออกมาก็ถือว่าโอเคนะแบบหลังจากที่แบบไปเปลี่ยนล้อแล้วก็ใส่ไฟใต้ท้องรถแล้วก็แบบ ใส่เนี่ยไอเอ้ยเออว่าแต่มันไม่มีให้เราเปิดอันนี้เหรอเปิดท้ายกระบะ คือมันไม่มีให้เราเปิดนะ เออแปลกแฮะคันนี้อ่ะไม่เป็นไรฮะมันก็ถือว่ายังโอเคอยู่ อ่าก็พุ่งกว่าเดิมนะพุ่งกว่าเดิมพุ่งกว่าเดิมพุ่งกว่าเดิมมากเลยคือถ้าเกิดให้เอารถเชฟโรเลตปี สองพันสิบหก คลิปที่แล้วอ่ะกับคันนี้มาแข่งกันผมว่าคันนี้น่าจะชนะแน่คือมันมันพุ่งมากเลยนะคันนี้พุ่งมาอ๋อแล้วผมขี่เลนอะไรเนี่ยชิบหายเลย <laughs> โดนเขาด่าพอดีแบบนี้เห็นไหมมันมีความรู้สึกว่าแบบมันพุ่งแล้วก็แบบมันมันเร็วกว่าเยอะเลยฮะเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละผมคิดว่าถ้าเอาไปแข่ง drag เนี่ยผมว่าไม่น่าจะต้องอัพเครื่องแล้วมั้งเออถ้าเกิดไปแข่งกับพวกรถสปอร์ตเนี่ยมันมันต้องได้อัพแน่นอนฮะเพราะพวกพวกรถสปอร์ตมันมันมันมีแต่คันที่แบบค่อนข้างที่จะเร็วๆกันทั้งนั้นเลยฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไป drag meet ดีกว่าเนาะวันนี้ย้ายหน่อยฮะเอาย้ายเป็นมาทางไหนดีเอาตรงนี้ไหมตรงนี้มันจะแข่งกันยังไงวะโอเคเรามาดูกันดีกว่านะว่าตรงนี้มันจะแข่งกันยังไง เราจะมาดูฮะว่า เขาเอาเขาเอารถกันยังอ่าเขาเอารถอะไรกันมากันบ้างนะสำหรับ drag ตัวนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันฮะ อืมแข่งกันตรงไหนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะทางตรงนี้ไหมนี่ข้างหลังเราเนี่ยอุ้ยอะไรเมื่อกี้อะ บักเหรอ <laughs> รถลอยเลยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมรถคันนี้โคตรเท่เลยเนี่ย เนี่ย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  ไอ้สปอยเลอร์มันโคตรใหญ่อะใหญ่จริงอะโอ้โหนี่ตัวเครื่องโคตรใหญ่เลยแล้วก็มีรถมีรถน้อยด้วยท่านผู้ชม เอาเยอะว่ะ พวกนี้เอาเยอะเอาเยอะเกินละ ดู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  โอเคฮะเอ่อเฮ้ยเหมือนมันจะเป็นระยะทางที่น่าจะใกล้หรือเปล่าเนี่ยไหนดูดิ เหมือนจะเป็นระยะทางที่ใกล้หรือเปล่า ไหน เอ่ออู้ใกล้อยู่นะท่านผู้ชม ใกล้มากด้วยเนี่ยคือผมว่าขี่ไม่น่าถึงจะถึงเกียร์สี่มันก็ อันนี้แล้วไหมเนี่ย ดู อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ โอเคไปปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดู อืม อู้คันนี้น้อยนี่เร็วจัง เร็วมาก โอ้โห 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 จิ๋มหาย ดูดูดู โอ้โห นั่นแหละฮะ ผลของการที่รถมันแรงเกินนะ มันแบบมันเอาไม่อยู่ฮะ โอ้โห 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 ไหวหรือเปล่าน้อง ไหวหรือเปล่า โอ้โห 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 ไม่น่าไหวฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมารอคิวเรา อ่า คิวเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รถคันนั้นก็ปล่อยมันไปฮะ ให้มันขึ้นมาเองเนาะ อ่า มา ผมจะได้แข่งกับใครเอ่ย ผมว่า drag นี่มันน้อยนะ มันไม่เชิงว่าน้อยหรอกฮะ แต่ว่ามัน มัน คือมันทางมันใกล้ฮะ ใกล้มัน มัน มันใกล้มากด้วยแหละ เออ โอเคมา เราจะ burn ยางทำความร้อนนะฮะ ทำความร้อนของยางนะ เอาแล้วมึงมา อ๋อ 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 มาขวางหน้า อ๋อ อะไรของมึงเนี่ย เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดนระเบิดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ที่ two one let's go ไปครับ โอ้โห ออกตัวช้ามากท่านผู้ชม ออกตัวช้ามาก แต่ว่าแบบปลาย ปลายเริ่มมามันก็ได้นะ เห็นไหม เนี่ยมันก็ชนะเลย เห็นไหมคือเกียร์สี่ คือขึ้นได้แค่เกียร์สี่ เออ มัน มันค่อนข้างที่จะใกล้ฮะ แต่เราจะลองแบบหลายๆ drag นะท่านผู้ชม เราจะไม่อยู่ใน drag เดิมนะในแต่ละคลิปของเรานะ เราจะไม่อยู่ drag เดิม เพราะว่าอยู่ drag เดิมมันจะแบบ มันจะน่าเบื่อฮะ เฮ้ยท่านผู้ชม มาดู มาดูคันนี้ มาดูคันนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันที่ว่าผมชอบอะสปอยเลอร์ใหญ่ๆอะแล้วมึงมาขวางทำไมเนี่ย ออกไป <laughs> เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูคันเนี่ย ผมว่าคันนี้น่าจะชนะหรือเปล่า ไม่รู้ อ๋อ ออกไป ออกไปอ๋อ เออ รถสวนมาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เอาดี อ๋ออ๋อรถดอม อ๋อ เฮ้ย รถดอม อ๋อทะลุ ทะลุ ทะลุ เฮ้ย เฮ้ย มันทะลุตรงนี้เลยเหรอ มึงใช่รถไหมเนี่ย หรือมึงเป็นผี รถผีเหรอ หรือยังไง จิมหาย มันแบบ มันทะลุตรงนี้เลยนะเนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย ทะลุเฉย โอ้โห มึง มึง มึงเทพเกินไปละ มึงเทพเกินไปละ ไอ้น้อง มึงเทพเกินไปละ มา มาถึงคิวแล้วแล้วนะครับผมจะได้เจอกับใครเอ่ย หรือว่าเป็นคันเขียวเนี่ยเหรอ หรือว่าคันเดิม ฮะ เจอคันเดิมเหรอ เอาแล้วรถ แล้วรถ แล้วรถไอ้นี่มาขวางอะไรเลยเนี่ย โอ้ มึงขวาง มึงขวางผิดที่ผิดเวลาแล้วน้อง ไป มึงไปอยู่นู่นนู่น เออ อยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่ต้องลงมาหรอก <laughs> เออ อยู่ไป โอเค มา burn ยาง burn ยางครับ burn ยาง burn ยาง burn ยาง เอาแล้วโอ้โหโอ้ที่ two one let's go ไปครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ควันดำเต็มเลยฮะ <laughs> ควันดำเต็มเลย ดูทรงน่าจะชนะอีกนะท่านผู้ชม คือมันเป็นรถคันเก่าหรือเปล่า เฮ้ย เอาดี เฮ้ย เอาครั้งนี้มันชนะ เอ้ย ครั้งนี้มันชนะฮะ เออ แต่ว่าวิระยะเวลามันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะ ก็เอาเป็นว่าเสมอกันอ่ะ อืม มัน มัน มันไม่ต่างต่างกันแค่ไม่กี่วิอ่ะ เผลอๆวินึงหรือเปล่านะ ประมาณ ประมาณวินึง แต่ว่ามัน มัน มันชนะเสี้ยววิผมเฉยๆฮะ อ้าว แล้ว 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 แล้วกูจะไปไหนเนี่ย ชิบหายมาผิดทาง ฟ้า ฟ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ โอ้พอพอพอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์มามาเดี๋ยวผมจะผมจะเจอใครเนี่ยอย่าว่าเป็นคันเดิมอีกนะ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะคันใหม่อ่ะนะผู้ชมดูดิเฮ้ยผมจะชนะเขาหรือเปล่าเนี่ยดูทรงเหมือนเหมือนเป็นตะแลงอยู่นะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ฮะแต่จังหวะนี้คือผมสู้อ่ะบอกเลยผมสู้อ่ะผมสู้เลยจังหวะนี้โอเคเอาแค่นี้พอเดี๋ยวยางแตกฮะอ่าประมาณนี้โอเคที่ two one let's go ไปแล้วครับผมโอ้โห ก็ประมาณนั่นแหละฮะ <laughs> ดูจากการออกตัวก็รู้แล้วฮะเนี่ยคือโอ้โหดูมันมันไปโคตรเร็วอ่ะจะเอาอะไรจะไปชนะมันวะแต่การออกตัวก็ก็แพ้ละฮะ <laughs> เออชนมันทีนึงเอ้ยชนทีนึงแล้วตัวเองก็ชนกำแพงด้วยสวยเอาชนกันไปชนกันมาแล้วเอาเอาละครับผมนะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ส่วน mod ตัวนี้ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับการรีวิว Chevrolet Colorado เอ่อสองพันสิบสี่ คันนี้นะครับผมนะโอเคคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะผมก็จะไปหารถดีๆแล้วก็รถเท่ๆแบบสไตล์แต่งซิ่งมาเพิ่มนะครับผมนะเผื่อมีใครอยากได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you again next time.